สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับแปลงต้นสัก <laughs> เทคสามเทคสี่แล้วนะ <laughs> พอถ่ายคลิปทีไร ก็มีท่านผู้ชมโทรมาทุกที ไม่รู้เป็นไร เวลาตอนที่นั่ง นั่งโง่ๆนั่งเฉยๆไม่มีใครโทรมาเลย แต่พอเริ่มจะทำงานนี่มาละ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ ปกติผมถ่ายคลิปผมก็จะเปิดโหมดเครื่องบินนะครับ บางทีก็ลืม บางทีก็อะไรก็บ้างอะไรเงี้ย ก็ พูดได้จะหมดแล้วนะ คือเห็นแต่ละคลิปเนี่ย มันหลายเทคนะครับ สองเทคบ้างละ บางทีก็เทคหนึ่ง คือมันไม่ได้ไม่ได้ตายตัวนะครับ บางทีก็มีสายเข้าอย่างเงี้ย สายเข้ามันก็จะตัดเลยนะ อ่ะ นะครับ มาเข้าเรื่อง ข้าวโพดเนี่ย ตอนนี้ อืม แปลงต้นสักหยอดวันที่เจ็ด หยอดวันที่เจ็ดกรกฎาคมตอนนี้วันที่สองสิงหาสามสิบเอ็ดวันสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า อ่าตั้งแต่ข้าวโพดลงดินนะครับ เอ่อได้ยี่สิบห้าวันแล้ว ได้ยี่สิบห้าวันแล้วนะครับ ถ้านับจริงๆเลยอะนะ นับข้าวโพดงอกอะดีที่สุดเลยครับ เรานับข้าวโพดเริ่มโผล่อะ พอเห็นข้าวโพดเริ่มโผล่นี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 ่เรานับเลย นั่นคือนั่นคือวันนับที่ดีที่สุด นะครับ ถามว่าทำไม ทำไมถึงถึงถึงนับแบบนั้นเราไม่ได้นับลงดินนะครับ คืออายุวันข้าวโพดอะ จริงๆอะมันจะควรนับตั้งแต่วันโผล่ เมื่อเราเห็นหน่อข้าวโพดเมื่อไหร่เรานับวันนั้น นะครับ ถ้าผมหยอดวันที่เจ็ด ผมได้ยี่สิบหกวันวันนี้ผมต้องลบสี่วันเพราะสี่วันผมงอก ผมลบสี่วันผมก็ข้าวโพดได้ยี่สิบสองวันยี่สิบเอ็ดคืนยี่สิบสองวัน นะครับ ข้าวโพดยี่สิบสองวันเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับก็ไม่ขี้เหร่นะหลังจากที่เราโดนฝนมาแบบ โหถ้าใครติดตามมาฝนแบบ ใครผ่านไปผ่านมานี่ต้องบอกเลยไอ้หนูรู้อย่างเดียว เสร็จแน่อ่า นะครับ ข้าวโพดเนี่ยจะเจอเจอฝนตั้งแต่ยังไม่ถึงแปดวันยังไม่ถึงเจ็ดวันนะครับเริ่มโผล่มันมันโดนแล้วมันโดนกระหน่ำหนึ่งลูกเลยนะครับ หน่ำกระหน่ำเยอะเลยนะ เสร็จปุ๊บข้าวโพดได้ประมาณสัก อ่าหลังจากนั้น สองสาม วันนะครับมันเหลืองหมดเลยครับเหลืองไม่โตเลยแบบเหลืองแบบไม่อยากได้เลย นะครับสองใบสามใบนี่เหลืองทั้งไร่ทั้งไร่จริงๆนะครับ อ่าแล้วก็ ผมก็ยังไม่ทำอะไรผมฉีดยาฮอร์โมนก่อนนะครับยาหญ้าอะไรเงี้ยยาคุม เสร็จปุ๊บ มาอีกประมาณสิบสาม สิบสี่วันเนี่ย ฝนกระหน่ำรอบที่สองครับตูมตูมตูมอ่า อ่าต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่ลูกแรกมายันสองเนี่ยฝนตอนนั้นมันทิ้งช่วงมันแดดออกนะครับก็ยังโอเค พอลูกที่สองบึมบึมบึมนะครับข้าวโพดได้ประมาณคืบหนึ่งสิบเซนสิบห้าเซน เอาแล้วครับ อ่า ใจไม่ดีแล้วนะครับ เหลืองทั้งแปลงเลย เหลืองแบบสีเหลืองอ่ะ เคยเห็นสีเหลืองไหมครับ สีเหลืองไปทางขาวอ่ะ <laughs> มันเหลืองครับ พอ พอหลังจากนั้นน่ะ ฝนก็พรมทุกวันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เนี่ย นี่สามโมงสี่โมงเช้าเนี่ยดูครับ ไม่มีแสงตั้งแต่วันที่สิบห้านะครับ สิบห้ายันเนี่ย เนี่ย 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 ฝนยังไม่มีแดดมาเป็นสิบวันแล้วเนี่ยนะครับ แล้วผมทำยังไงนะครับ แล้วผมทำยังไง หลังจากที่โดนตูมรอบที่สองประมาณสิบกว่าวันนะครับ สิบห้าสิบหกวันก็หว่านปุ๋ยครับ อ่า ก่อนหน้านั้นก็ฉีดยามาเรื่อยๆครับ รอบสองรอบนะครับ แล้วก็ล่าสุดตอนนี้นะครับ เมื่อวานนะครับ วันที่ยี่สิบ อ่า ข้าวโพดอายุได้ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ย หว่านปุ๋ยรอบที่สองนะครับ ใช้ ยี่สิบเอ็ด สองลูกครับ รอบแรกก็สองลูกเหมือนกัน ยี่สิบเอ็ด เหมือนเดิมเลย เพียวๆเลยไม่ผสมอะไร เสร็จปุ๊บนะครับ รอบที่สองเนี่ยจะมี ยี่สิบเอ็ด นะครับ สองลูก แล้วก็ยูเรีย สิบ กิโล ผมผสมปุ๋ย ยี่สิบเอ็ด หนึ่งลูก แล้วก็ปุ๋ยยูเรีย ห้า กิโลนะครับ ผสมผสมผสมแล้วก็พ่นเมื่อวานนะครับ เสร็จแล้ว สองลูก เหลือด้วยซ้ำ ลูกกว่าๆ เสร็จนะครับ ก่อนหน้านั้นก็ว่า ฉีดยารอบที่สามแล้วนะครับ แล้วก็แทกร่องแล้วนะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็เหลืออะไรอีก เหลือปุ๋ยอีกหนึ่งรอบ ยาอีกสองรอบ สามรอบอะ ยาต้องสามรอบแน่นะครับ ยาอีกสามรอบนะครับ ปุ๋ยอีกหนึ่งรอบ แล้วก็เก็บยาหญ้าทุกร่องอีกหนึ่งรอบ ผมจะไม่ฉีดยาคุมไม่ฉีดอะไรใดแล้วนะครับ ผมจะฉีด เอ่อ ยาฆ่าหญ้านะครับ เผาไหม้ไล่ร่องเลยนะครับ เดี๋ยวพออายุเขาสี่สิบวันก่อน ตอนนี้ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม วัน อีกประมาณสัก เอาง่ายๆ เอาสิบกว่าวันน่ะ ประมาณสองอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเราค่อยฉีด เราก็ดูข้าวโพดเอา ถ้ามันโตมันตอบสนองก็โอเคนะครับ แต่ถ้าฝนมันลงมาอีกเรื่อยๆเงี้ย เราจะพ่นปุ๋ยอีก อีกสักหนึ่งรอบนะ ก่อนที่จะพ่นรอบจริงรอบสุดท้ายนะครับ เอ่อ ข้างหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ย เป็นพัน เอส เจ็ด นะครับ เอส เจ็ด สามสองแปด นะ ผมเอา เอส เจ็ด มาลงถุงนึง อึ๊บ อ่า ผมเอา เอส เจ็ด มาลงถุงนึง เอส เจ็ด ก็คล้ายๆกับ เก้าเก้าเจ็ดเก้า นะครับ เดี๋ยวมาดูฝักว่ามันยังไง ความสูงเป็นยังไง มันตอบสนองกับปุ๋ยเป็นยังไงนะครับ แต่ถามว่ามัน มันดีกว่า แปซิฟิก อย่างไร บอกตรงๆว่าไม่ต่าง เจ็ดแปดเก้า นะครับ ด้านขวา เจ็ดแปดเก้า ด้านซ้าย เอ่อ เอส เจ็ด นะครับ เอส เจ็ด เขาจะสูง ผอมสูง เนี่ย เท่าที่ดูเนี่ย ผอมสูงแน่นอนเนี่ย ดูจากรูปการแล้วนะ <laughs> ดูจากรูปการแล้ว เอส เจ็ด เนี่ย เขาจะใบเล็กแหลม ผอมสูง เดี๋ยวดูกันว่าถ้าโดนพายุรอบนี้แล้วมันล้ม หรือว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เราจะมาเปรียบเทียบกันว่า เจ็ดแปดเก้า กับ เอส เจ็ด มันจะเป็นอย่างไรนะครับ เอ่อ สองพันเนี้ยเจอเจอฝนก็เหลืองเหมือนกันนะครับแต่พอบำรุงรักษาก็เขียวเหมือนกันนะครับก็ ก็ไม่ได้ต่างอะไร ผมมองว่าสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์นะครับแต่ละพันธุ์เนี่ยยังไงอยู่ที่การบำรุง เอ่อพันธุ์นี้ทนแล้งพันธุ์นี้ทนฝนพันธุ์พันธุ์นี้เหมาะสำหรับดินนี้แบบนี้แบบนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาพันธุ์ที่เหมาะสำหรับดินทรายอาทิเช่นเจ็ดแปดเก้า ทำไมเขาถึงบอกว่ามันเหมาะสำหรับดินดินทรายเพราะอะไร นะครับ เราก็มามองว่า ดินทรายมันแห้งไวความชื้นมันแห้งไวแสดงว่า เจ็ดแปดเก้ามันไม่ชอบอะไรครับ มันไม่ชอบความชื้นเยอะเกินไป นะครับ เวลาเราลดน้ำไปเนี่ยวันหนึ่งต้องแห้งแล้วสองวันต้องแห้งสามวันนี้ต้องได้ให้เวลาให้ใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นเราปลูกดินร่วนแต่เราอยากปลูกเจ็ดแปดเก้าเราทำยังไงเราปลูกยกล่องไงครับ อ่า เราก็ปลูกยกล่องไง เราก็ปลูกยกล่องไปเลยนะครับ ทีนี้สภาพดินอ่ะมันมันขึ้นอยู่กับ ความชื้นด้วยนะครับบางที แต่ละพันธุ์เขาบอกว่าเอ้ยเหมาะสำหรับดินนี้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 นะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะที่ปลูกมาก็คือ แต่ละพันธุ์น่ะนะครับ ไม่ชอบความชื้นต่างกันนะครับชอบความชื้นต่างกัน คือเจ็ดแปดเก้าเนี่ยชอบแบบแห้งๆนะครับให้น้ำบ่อยๆแห้งๆเขาจะได้ผลผลิตดี แต่ถ้าเกิดเป็นพวก อ่าสามสามเก้านะครับสามสามเก้าเนี่ยชอบความชื้นมากกว่า ต้นพอเขาชอบความชื้นมากกว่าเนี่ย พอได้ชื้นได้อะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะโตต้นใหญ่สูง นะครับ เอ่อเก้าเก้าเจ็ดเก้าก็เหมือนกันเก้าเก้าเจ็ดเก้าก็จะชอบอืม ชอบดินประมาณความชื้นกลางๆนะครับไม่มากไม่น้อยไม่เหมือนเจ็ดแปดเก้า อ่าเก้าเก้าเจ็ดเก้าจะชอบความชื้นมากกว่า อ่าดูจากอะไรดูจากที่ว่า หน้าฝนเนี่ยนะครับ ฝนตกเยอะๆนะเจ็ดแปดเก้าเนี่ยเริ่มใบล่างเริ่มเหลืองละนอกน้ำเริ่มเริ่มอาการนอกน้ำมาละ เริ่มใบล่างเริ่มตายเริ่มแห้งนะครับ อ่าเป็นอาการนอกน้ำไม่ชอบน้ำอ่ะฉันไม่ชอบน้ำอ่ะฉันก็จะตายแล้วล่ะนะครับแต่เก้าเก้าเจ็ดเก้ายังยืนได้ดีนะครับใบล่างยังเขียวอยู่แสดงว่าความชื้นที่เขาต้องการเนี่ยมาสูงนะครับเพราะฉะนั้นเก้าเก้าเจ็ดเก้าก็จะเหมาะสำหรับพวกประเภท พื้นที่ที่มีน้ำพื้นที่ที่สามารถให้น้ำได้ตลอดเวลา อ่าแต่ถ้าเป็นเจ็ดแปดเก้าเนี่ยสามารถแห้ง เอ่อสามารถ แห้งได้นะครับ แต่แห้งมากเกินไปก็ไม่มีพันธุ์ไหนที่มัน มันจะเอาอยู่หรอกนะครับ มีคนถามว่าเออพันธุ์ไหนมันทนแล้งหน้าไหนพันธุ์ไหน จริงๆถ้าเป็นดินทรายแล้วมีน้ำแบบนี้ก็ปลูกเจ็ดแปดเก้าตลอดก็ได้ครับอ่ะ เราไปถามร้านรับซื้อครับว่าเอาพันธุ์อะไรตกลงเขา เขาจะรับซื้อพันธุ์อะไรที่มันจะ มันจะดีสำหรับเขานะครับ แต่แต่ละร้านก็จะบอกว่าเจ็ดแปดเก้าเพราะว่าเม็ดมันใหญ่มันลึก นะครับตากแล้วมันได้เนื้อ แต่ถ้าเป็นเก้าเก้าเจ็ดเก้าเนี่ยปลูกเยอะๆร่องคู่อย่างเงี้ยนะครับเม็ดมันเล็ก เม็ดมันเล็กลาไม่ค่อยชอบ รถเกี่ยวมาเกี่ยวก็เกี่ยวไม่หมดนะครับเม็ดมันเล็กมันมันเล็กสีพอสีเข้าไปเนี่ยเม็ด มันหลงเหลือครับมันหลุดตะแกรงบ้างละมันหลุดตูดบ้างละเอาง่ายๆครับเราทำข้าวโพดเนี่ย ยังไงต้องให้ให้เมล็ดเนี่ยมันใหญ่ เขาต้องการเมล็ดใหญ่ครับเพื่อที่จะได้น้ำหนักหนึ่งเอาไปตากแล้วก็มันได้น้ำหนัก นะถ้าเป็นเม็ดเล็กมันรีบ นะครับยิ่งเราเกี่ยวเร็วๆเนี้ยร้อยร้อยห้าอย่างเงี้ย ยิ่งไม่มีน้ำหนักเลยนะครับแต่ว่ามันชื้นเยอะๆพอเราไปขายเนี่ยมันหนักแต่พอเขาเอาไปต่อมันไปไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยู่ในตรงกลางครับไม่ไม่ใหญ่เกินไปนะถ้าเราทำให้ใหญ่เลยผลผลิตก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยร่องเดี่ยวหกสิบเป็นคำตอบที่สุดท้ายแล้วนะครับ มันมันมันแก้ปัญหาเกือบเกือบเกือบหมดแล้วอะนะครับ ทั้งทั้งหญ้าทั้งข้าวโพดเรื้อนะทั้งร่องน้ำนะครับแล้วก็ระยะ การออกฝักนะครับแล้วก็ผลผลิตเออไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป นะครับเมล็ดที่ออกมาก็คืออ่าตามความต้องการของตลาด นะไม่ใช่ว่าเราจะปลูกถี่ยิบ หกโลต่อไร่ กว่าฉันเอาเยอะๆไว้ก่อนละไม่รู้ว่าไม่สนแล้วไม่รู้ว่าจะเอาไปขายยังไงไม่รู้ว่าร้านเขาจะไปต่อยังไงนะครับไม่รู้ว่ารถเกี่ยวมันจะไม่เกี่ยวแล้วมันจะหลุดตูดเยอะหรืออย่างไรนะครับ มันไม่ได้ เราต้องเลือกพันธุ์ด้วยพันธุ์เนี่ยบางทีอ่าอาทิเช่นสามศูนย์สามเงี้ย ฝักเบลเลอร์เลยแต่เม็ดนี่โอ้โหเล็กนิดเดียวนะครับแกนเบลเลอร์เลยเม็ดเล็กนะครับเม็ดไม่ลึก เงี้ย นะครับ เราต้องการเม็ดโตๆเม็ดใหญ่ๆนะครับ ในการ เอาไปขายเนี่ยเราจะได้ต่อรองราคาเขาได้นะครับ โอ้ยเจ็ดแปดเก้าให้เจ็ดแปดเก้ามาเอาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ขายเท่าไหร่นี่ แต่ถ้าเก้าเก้าเจ็ดเก้ามาว้าย เอา ไปเลยแปดบาท ไม่ได้ไม่เกินกว่านี้แล้วไม่มันเล็กอ่าเรียบร้อย แต่ถ้าเราทำให้มันมีคุณภาพแล้วก็ตามความต้องการของตลาดเนี่ยครับ มันจะดีกว่าไหม เนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็พิจารณาพิจารณา เอากันเยอะๆนะครับสามสามก็ ตอนนี้ก็ทิ้งไปก่อนนะครับหน้านี้นะ ตอนนี้ก็ปลูกเจ็ดแปดเก้าครับเก้าเก้าเจ็ดเก้าก็จะเบาแล้วรอบหน้านี่เบาเลยเบาร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> เขา เขาปลูกร่องหกสิบจริงแต่ เมล็ดเขาอ่ะ ฝักเขาไม่ ไม่ตอบสนองครับ ก็คือทำเหมือนกันทุกอย่างเลยเปรียบเทียบกับเจ็ดแปดเก้า เก้าเก้าเจ็ดเก้า โอเคแหละฝักเขาก็หนักน้ำหนักเนี่ยอาจจะเท่ากันนะครับ แต่เมล็ดนะครับ มันเล็กรถเกี่ยวไม่ชอบนะครับถ้ามันยิ่งเมล็ดเล็ก รถเกี่ยวมาเกี่ยวนะครับมันจะหลุดตูดนะ มันจะหลุดตูดนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา ไม่รู้เราไม่มีความรู้ในเรื่องเนี้ย เวลาเวลารถเกี่ยวมาเขาแต่งไม่ดีอ่ะตะแกรงเขาปรับปรับห่างเงี้ย ยิ่งเมล็ดเล็กเท่าไหร่ยิ่งหลุดตูดมากเท่านั้นแหละครับ ยิ่งหลุดลงในไร่แล้วเวลาทำรอบต่อไปก็ข้าวโพดเหลือครับ แต่ถ้าใครทำพืชอื่นก็ไม่มีปัญหานะมันก็ขึ้นไปแล้วเราก็จัดการไปนะครับแต่ถ้าปลูกข้าวโพดทั้งปีมันจะเจอปัญหาครับ ปัญหามันเยอะ นะครับ แต่ก็ความคุ้มก็แลกแลกมาด้วยปัญหาเหมือนกันนะครับ เอ่อประมาณนี้ประมาณนี้ข้าวโพดยี่สิบสองวันก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ติดตามตอนต่อไปแล้วกันนะครับขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ